พูดเลยครับ
สวัสดีครับผมดาวยศ ดารา ก็อดีตเคยเล่นทีมชาติไทย ตั้งแต่ปีพศ 2519 จนถึง 2530 นะครับ
ครับผม
10 กว่าปีครับที่เล่นทีมชาติ ก็เคยได้แชมป์ ซีเกมนะคิงคัพ แล้วก็ เคยไปก็ส่วนใหญ่ก็ไป ทุกทัวร์นาเมนต์ในเอเชียนะไม่ว่าเกาหลีมาเลเซีย อินโดนีเซียครับ มุมมอง ของทีมชาติไทยปัจจุบัน
ครับ
พูดถึงพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้น แต่ว่า
โค้ชนี่ครับมาเป็นที่
ผมจะอยากจะ
เราจะเป็นโค้ชให้
มีข้อติเตียนนิดนึงคือ โค้ชที่จะมาทำทีมชาติไทยเนี่ย โค้ชญี่ปุ่นก็โอเคนะครับเขามีฝีมือ แต่เวลาที่เขาคุมทีม มันยังน้อยอยู่นะต้องให้เวลาเขานะครับเขายังปรับความสัมพันธ์ไม่ได้ นะครับ ปรับความสัมพันธ์ของทีมเราไม่ได้ ทักษะของเราดีอยู่แล้วตอนนี้นะในเอเชียในอาเซียนเนี่ยเราดีเราเหนือเขาอยู่แล้ว นะครับ ก็อยากจะ ให้เขามีเวลานะปรับตำแหน่ง ตอนนี้เขาอาจจะยังไม่รู้ว่าใครเล่นตำแหน่งนี้เป็นยังไงยังไงนะครับ โดยเฉพาะศูนย์หน้าเนี่ย ยังไม่มีศูนย์หน้าที่
แทน
ใช่ใช่นะครับ
แล้วมองทีม
สมัยก่อนเราก็สู้ได้หมดทุกทีมในอาเซียน ก็มีบางปีแค่นั้น ที่ มาเลเซีย ที่ผมเล่นกับเขาเขาไปโอลิมปิกอะสมัยโชชินอัน สมัย มอกตาดาลีอะไรพวกเนี้ยอันนั้นเขาอาจจะเหนือเราหน่อย นะครับแต่ผมก็เคยชนะเขาในเอเชียนเกมที่บ้านเรา นั่นแหละก็เป็นความภูมิใจ
มองเวียด
ว่าสมัยนี้เขาพัฒนาขึ้นเขา รัฐบาลเขาทำต่อเนี่ยเขาทุ่มเทเขาเอาไปฝึกที่ยุโรป อะไรประมาณนี้ของเราไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้ออกไป นั่นแหละ นั่นเขาเหนือกับเรานะตอนนี้ พูดถึงในเรื่องทักษะ นะเขาเหนือกับเรา
ตามที่
ของเราก็มีอยู่อย่างเดียวคือระเบียบวินัย นะ ธรรมชาติของคนไทย นะครับ ต้องให้มันเหมือนญี่ปุ่นให้เหมือนเกาหลี นะครับมันถึงจะ ยังไงอะ ถึงจะเก่งอะนะครับ เราต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีเราต้องมีระเบียบวินัยที่ดี อย่าเหลิงแค่นั้น
ขอก่อนครับ
เราไม่เหลิงเนี่ยสู้ใครก็ได้นะครับ
วอร์มครับวอร์ม